สวัสดีครับ เจอผมแล้วนะครับบุ๊กนะครับ จากช่อง bookma leawkubbb นะครับ วันนี้เราจะไปเริ่มเรื่องใหม่นะครับ EP ใหม่นะครับ ว้าวตอนที่1นะครับ เราไปดูกันที่วัดลางหมันนะครับ วัดลางหมันมีสัตว์ป่าในหิมพานต์นะครับ แต่มีมังกรด้วยเราไปดูกัน
นี่นะครับ วัดลางหมันนะครับ ก็มีมังกรด้วยนะครับ นี่นะครับ มังกรนะครับ ทั้งตัวเลยนะครับ มีคู่กันเลยครับ นี่ก็เป็นสัตว์ป่าในหิมพานต์นะครับ หัวเป็นช้างนะครับ นี่นะครับ ตัวเป็นสิงโตนะครับ นี่มีสัตว์หลายชนิดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ วัดลางหมันนะครับ ที่นครปฐมนะครับ ใครสะดวกอยู่ใกล้มาดูได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ เหมือนเราอยู่ในป่าหิมพานต์เลยนะครับ มีสัตว์ต่างๆนะครับ อันนี้พญานาคนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวหัวเป็นพญานาคนะครับ ตัวขาเป็นนกเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีมคละด้วยนะครับ นี่เป็นหงส์นะครับ ตัวนี้หงส์เลยนะครับ บางตัวก็รู้จักนี่มียักษ์ด้วยนะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ครับเพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ช่อง bookma leawkubbb นะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ